จริงๆแทบจะไม่ต้องเตรียมตัวเลยก็ได้นะคะ แค่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ งดวิตามินบางชนิดที่มีผลกับการแข็งตัวของลิ่มเลือด แล้วก็ยาละลายลิ่มเลือดเท่านั้นก็พอแล้วค่ะ การร้อยไหมจมูกนะคะ มีข้อดีข้อแรกก็คือ ความเป็นธรรมชาติของจมูกค่ะ อันนี้จะแตกต่างจากซิลิโคนอย่างชัดเจน ไม่เขียวไม่บวมไม่ช้ำค่ะ หลังทำสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติทันที ไม่มีระยะพักฟื้น ไม่มีความบวมแดงเจ็บค่ะ หมดปัญหาเรื่องซิลิโคนเบี้ยวเอียง ซิลิโคนทะลุนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เล่นกีฬา adventure หรือว่ามีโอกาสที่จะมีการกระแทกที่จมูกได้บ่อยๆ ไหมจะไม่มีโอกาสทะลุออกมาได้เลยค่ะ ตัวไหมเองจะละลายไปภายใน 6 เดือนนะคะ ส่วนความโด่งของจมูกนั้นจะอยู่ได้นาน 2-5 ปีจากเนื้อเยื่อของร่างกายที่สร้างขึ้นมาเองเลยค่ะ การร้อยไหมจมูกขึ้นอยู่กับเนื้อเยื่อของแต่ละบุคคลเลยนะคะ แนะนำให้เข้ามาพบแพทย์เพื่อประเมินก่อนค่ะ